เป็นไงบ้างล่ะมัดมี ครั้งนี้ก็แปลกดีนะเราป่วยวันเดียวกันเลย แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เราป่วย พ่อก็เลยไม่ได้ไปดูแลหมี แล้วหมีก็ไม่ได้มาดูแลพ่อ ต่างคนต่างป่วย กันพ่อก็จะดูแลรักษาหมีทางใจความจริงการเจ็บป่วยทางกายเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากๆเลย มันไม่ได้มีอะไร มันเหมือนฝนตกแดดออก มันไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดี วันนี้ในโลกใบนี้มีเชื้อโรค มี สิ่งที่เป็นมลภาวะมากมาย พร้อมจะเข้ามาทำให้กาย มีการเปลี่ยนแปลง การให้เราเห็นความจริง การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยน จะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนไปเถอะ เราไม่ต้องไปสุขไปทุกข์ วันไหนมันดีขึ้น เราก็ต้องมาสุขกับมัน มันก็เป็นธรรมชาติ ถ้าวันไหนมันแย่ลง แย่ลง แย่ลง เราก็ไม่ต้องทุกข์กับมัน มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ใจของเราที่จะพาให้เราทุกข์ มันทุกข์ได้ มันต้องอยากจะไม่ปวด อยากจะไม่เจ็บ พ่อก็ไม่รู้ว่ามีปวดตัวไหม ปวดหัวไหม แต่ของพ่อก็มีปวดตัวปวดหัว แต่มันจะปวดอะไรก็ปวดไปเถอะ มันก็เป็นแค่ความปวด มันเป็นแค่ความรู้สึกปวด เท่านั้นแหละ มันจบแค่นั้นนะ ไม่ต้องเอามาทำให้ใจเป็นทุกข์อะไร ถ้าหายได้ก็หาย หายไม่ได้ อาจจะมีสักวันหนึ่งที่หายไม่ได้ ก็ถึงเวลาที่มันจะเป็นอะไรก็เป็นไปนะ เราไม่ได้เกิดมาถาวรที่นี่ เราไม่ได้ปรากฏขึ้น แล้วเราจะต้องอยู่ถาวร เราอยู่อย่างเข้าใจนะ ถ้าเราเข้าใจอะไรก็จะไม่ทุกข์ เราไม่ต้องทุกข์ มันเริ่มต้นจากที่นี่นะ มนุษย์ทุกคนมีโอกาสเกิดมา ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์ มนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อให้เข้าใจแล้วก็พ้นไปจากทุกข์ เพื่อจะกลับไป อยู่ในจุด ที่พ้นไป ที่ไม่มีทุกข์อีก พ่อคงไม่ได้อวยพรอะไรขอให้หายเร็วๆแล้วนะ เพราะว่า พ่อจะหายเร็วๆ หรือมีจะหายเร็วไหม คงขึ้นอยู่กับ ร่างกาย หรือความพร้อม ของกายตัวเองที่จะ จัดการเรื่องนี้ ส่วนของพ่อก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยง อายุเกิน60เป็นเบาหวาน มีอาจจะหายได้โดยเร็ว เพราะมียังอายุน้อยอยู่ แต่พ่ออาจจะ แย่ลงก็ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราก็เข้าใจเราคงไม่โทษอะไร ก็ไม่มีใครให้โทษด้วยนะ สรรพสิ่งก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป ทุกอย่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป ไม่เห็นมีใครสักคนนะ เอาละพ่อก็คงสอนได้แค่นี้ก่อนนะ อย่าไปทุกข์กับมัน